วบบนนันที่ส,สิบพฤศจิกายนยปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นวันที่สิบที่ข้าพเจ้านายอภิชาติวายูขอถวายเสียงสวดสาธยายปรบประสูตปรประประลิศและมนต์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาเด็กคู่กับาอาจารย์ทั้งหลาย ขอตั้งจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่นมีสติระลึกได้มีสมาธิจดจ่อในอัครพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเอินสมันตาจักวาเมสุงอัตรลาคัจันตุเทวตาสัทธมังมนุษย โมนิลาจันสะสุนันตุสักข์โมคตังสักขีกามีจารุเปชิริสิขะตะเปจันตะวิเกวิมานีทีเปละทีจักขามีจารุวะละคัหะนีชีหะวัตถุมะหิเกเตกุมาจะยันตุทิวาชะละทะละ วิสมียักขันพัฒนาคาธิรตตาสันติกยังมุนิวะละจะนังสาทวเมสุนันตุธรรมสวรกคารูอายัมพัทันตาธรรมสวรกคารูอายัมพัทันตาธรรมสวรกคารูอายัมพัทันตา นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสลาหนังคัจฉามิธรรมังสลาหนังคัจฉามิสังฆังสลาหนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสลาหนังคัจฉามิทุติยัมปิธรรมังสลาหนังคัจฉามิ ตติยัมปีสังฆังสรณังขจามิตติยัมปีพุทธังสรณังขจามิตติยัมปีธรรมังสรณังขจามิตติยัมปีสังฆังสรณังขจามินัตถิเมสรณังอันยังพุทโธเมสราณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทิเมโหตุสัพทานัตถิเมสรณังอันยังธรรมเมสรณังวะรังเอเตนะสัจจวัชเชนะสุทิเมโหตุสัพทา นัตเมสรนังอัญญังสังคูเมีสรนังวะังเอเตนะสัจวัชีนาสุธิเมโหตุสาพธา